ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ติดตามขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Min Ar Studio นะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่คอมเมนต์มาจริงๆผมอยากให้คอมเมนต์ถามนั่นแหละนะครับเพราะว่าผมก็จะได้ทำคลิป ให้ match กับคอมเมนต์ที่ต้องการนะฮะอยากให้คอมเมนต์กันเยอะๆใต้คลิปนะฮะอยากสอบถามเรื่องอะไรผมก็จะใช้ หาข้อมูลนะครับมาตอบด้วยแล้วก็ประสบการณ์ที่ตัวเองมีอยู่นะครับมาตอบ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปในเรื่องของค่าใช้จ่าย บางคนคืออยากจะไป ทำงานที่ประเทศเกาหลีผ่านกรมแรงงานเขาก็อยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับ เอาที่ผมดูข้อมูลล่าสุดนะครับดูข้อมูลล่าสุดแล้วกันนะครับเมื่อประมาณปี 63 นะครับ เตรียมกระดาษปากกาจดไว้นะครับ <laughs> จะได้คำนวณคร่าวๆนะครับ ค่าสมัครเลยอันนี้ไม่รวมค่าเดินทางค่าอาหารนะฮะไม่รวมค่าเดินทางค่าอาหารอะไรต่างๆนะครับ <coughs> ค่าสมัครเนี่ย ตีไว้ที่25เหรียญดอลลาร์สหรัฐก็อยู่ที่ประมาณ 800-900 บาทนะครับผมตีไป 1,000 นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการสอบ ภาษา นะครับหลังจากที่เราไปสมัครเสร็จก็กำหนดการสอบทักษะสอบภาษาก่อน นะครับสอบภาษาผ่านนะฮะแล้วก็ต้องไปตรวจโรค สอบภาษาผ่านก็ต้องสอบทักษะแต่สอบทักษะเนี่ย ใครที่สอบภาษาผ่านนะครับถึงจะได้ไปสอบทักษะแต่ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนอกจากค่าใช้จ่ายเดินทางของเราเองนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ที่เราจะใช้ไปสมัครใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หลังจากใครสอบทักษะผ่านนะฮะสอบภาษาเกาหลีผ่านแล้วมาสอบทักษะผ่านแล้วก็จะเป็น สอบ ค่า ก็จะเป็นค่า ตรวจโรคประมาณ 1,500 นะประมาณ 1,500 พันต้นๆผมตีไว้ที่ 1,100แล้วกัน นะเพราะส่วนต่างกับค่าสมัครก็จะพอดีกันอยู่ราวๆนี้แล้วก็ค่าใครที่ยังไม่ได้ทำหนังสือเดินทางนะฮะ ใครที่ยังไม่ทำหนังสือเดินทางหมายถึงเวลาวันสมัครสอบจริงๆอ่ะวันที่สมัครจริงๆอ่ะใครที่ยังไม่ได้ทำหนังสือเดินทางก็สามารถใช้บัตรประชาชนได้นะลงทะเบียนนะครับแต่ว่าถ้าสอบผ่านประกาศว่าผ่านแล้วนะครับต้องตรวจโรคเนี่ยต้องทำหนังสือเดินทางเพราะว่าต้องใช้หนังสือเดินทางในการยื่นตรวจโรคนะครับ ยื่นตรวจโรคก็จะค่าหนังสือเดินทางประมาณถ้าทำด่วน 3,000 ถ้าทำธรรมดานี่ประมาณ7วัน ได้ถ้าทำด่วนนี้ได้ทันทีเลยนะครับทำเช้าได้บ่ายๆได้สายเลย 3,000 แต่มันแพงนะครับผมตีไว้แค่ 1,000 บาทนะครับเป็น 3,000 ละ ถ้าทำธรรมดานะครับระยะเวลาบางคนทำด่วนก็อาจจะแพงหน่อยนะฮะผมตีไว้เพิ่มอีก 1,000 ค่าทำพาสปอร์ต หลังจากนั้นนะฮะ ก็จะมีค่า หลังจากนั้นเราก็จะรอจนกว่าสัญญาจ้างจะมานะครับรอจนกว่าสัญญาจ้างจะมาถ้าสัญญาจ้างมาปั๊บนะครับเราจะต้องเตรียมเอกสารมาเซ็นสัญญาจ้าง นะครับก็จะเป็น ที่แน่ๆคือเราต้องไปเรียนเตรียมบินเรียนเตรียมบินเรียนวัฒนธรรมอย่างเงี้ยนะครับเรียนเตรียมบินเรียนวัฒนธรรมอีกประมาณ7วัน เพื่อรอวีซ่า นะครับจะอยู่ค่าเรียนเนี่ยจะมันเป็นบังคับนะครับภาคบังคับว่าจะต้องเรียนโรงเรียนที่กรมแรงงานเขาอนุญาตเท่านั้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4,500 3,500 ถึง 4,500 แล้วแต่สถานที่นะครับแต่นี้น่าจะ 4,500 แล้วนะฮะอันนี้ผมตีไว้ เมื่อกี้ไป 3,000 ใช่ไหมครับก็จะเป็น 7,500 ตีไป 8,000 แล้วกันนะฮะ 8,000 แล้วนะ ที่แน่นอนนะฮะแล้วก็มาอีก ที่จะต้องจ่ายเพิ่มเติมคือค่าเครื่องนะครับเมื่อวีซ่าคุณออกแล้วนะครับประมาณว่าวีซ่าคุณออกแล้วคุณเรียนภาษาอยู่ประมาณ1อาทิตย์หรือ1อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยวีซ่าออกนะครับคุณจะต้องมาจ่ายค่าเครื่องอีก 12,000 เมื่อกี้ 8,000 12,000 เป็น 20,000 ใช่ไหมครับเป็น 20,000 แล้วนะครับเพราะค่าเครื่องประมาณ 12,000 คือค่าเครื่องเนี่ยเขาจะตีไปกลับ ตีตั๋วไปกลับให้ เพราะอะไรถึงตีตั๋วไปกลับเพราะว่า คุณไป นะครับคุณตีตั๋วขึ้นเครื่องตรวจโรคจากนี้ผ่านพอไปถึงที่นู่นเสร็จคุณตรวจโรคไม่ผ่านหรือทดสอบภาษาที่นู่นไม่ผ่าน หรือเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณตีกลับ นะครับคุณจะได้กลับมาโดยไม่เสียค่าเครื่อง นะฮะ <laughs> ถ้าไปผ่านแล้วมันจะได้ค่าเครื่องคืนตอน ค่าเครื่อง ยื่นเอาค่าเครื่องคืนอ่ะ นะฮะ ก็จะอยู่ที่ 20,000 แล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้ 20,000 เสร็จแล้วนะครับก็จะมีค่า ตอนนี้เราไปถึงที่เกาหลีแล้วนะฮะ ยังไม่ไปเกาหลีนะเราก็จะมีเงินติดตัวที่พกไปปกติเขาตั้งไว้ที่ 30,000 35,000 พอใน 35,000 เนี่ยมันจะมีเงินประกันที่เราจะต้องไปประกันที่นู่นที่ประมาณ กี่แสนวอนอ่ะ 400,000 วอน 400,000 วอนก็จะตก <coughs> ราวๆ 10,000 กว่าบาทอ่ะ ทำประกันนะครับทำประกันไว้หลังจากที่เราตรวจโรคอะไรผ่านก็จะทำประกันแล้วเปิดบัญชีธนาคารอะไรอย่างเงี้ยรวมๆแล้วประมาณ 30,000 ถึง 45,000 ก็รวมแล้วก็ประมาณ 50,000 60,000 นะครับแต่ว่าคำว่า 50,000 60,000 เนี่ย คือมันทยอยไป หมายถึงว่าทยอยจ่ายอย่างเงี้ยแต่ก้อนหนักๆก็คือก้อนสุดท้ายที่จะต้องติดตัวไปใช้ด้วย1เดือนนะครับ1เดือนก่อน เพราะว่าหลังจากที่ได้เดินทางไปจริงๆก็ไปทำงาน1เดือนนะฮะนายจ้างเขาก็จะมีสวัสดิการต่างๆถ้า ไปปกติแล้วสวัสดิการของสัญญาจ้างที่ได้รับนะครับเราก็สามารถตรวจสอบได้ในสัญญาจ้างนะครับว่ามีที่พักไหมระยะเวลาการทำงานเป็นยังไงนะครับว่ามีวันหยุดวันไหน OT ชั่วโมงเท่าไหร่ค่าแรงเดือนเท่าไหร่วันเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็มีหมดนะครับเรื่องของสัญญาจ้างเดี๋ยวไว้ทำคลิปละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เราก็ทำงานประมาณ1เดือนแล้วเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้ หรือบางคนอาจจะรับเป็นเงินสดเนี่ยไม่เปิดบัญชี นะครับ เรื่องของ ตรวจสุขภาพที่นู่นก็มีตรวจอีกนะฮะอาจจะมากจะตรวจฉี่ อย่างเงี้ย ตรวจค่าตับตรวจเลือด วัดความหวานความดันต่างๆเพราะว่าทำไมต้องตรวจโรคครับเพราะว่าอากาศที่นู่นเป็นอากาศเมืองหนาวของเราเป็นเมืองร้อนใช่ไหมครับที่นู่นเมืองหนาวเขาก็ต้องตรวจว่า ค่าตับจากไทยไปเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าไปเจอโซจู <laughs> ไปเจอเหล้าเกาหลีแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะค่าตับมันจะแข็งขึ้นไหม <laughs> นะ หรือว่านะฮะ ดูว่าใครเป็นความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอากาศมันหนาวนะฮะอากาศมันหนาวที่นู่นมันหนาวมากกว่า มันร้อนจริงๆแค่ประมาณสัก 3-4 เดือนนี่แหละนะครับ ถ้าใครไปภาคเกษตรหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะภาคเกษตรหน่อยก็ กลางวันจะร้อนกลางคืนนี้จะหนาวหนาวมากนะฮะถ้าใครไปงานอุตสาหกรรมก็โอเคซอฟหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสวัสดิการจริงๆในสัญญาจ้างระบุจะต้องมีที่พักถ้าไม่มีที่พักให้ก็คือเขาจะเช่าให้เราหรือว่าให้เราเสียค่าที่พักแล้วก็เบิกได้อะไรเงี้ยเขาจะมีค่าที่พักให้มาอย่างเงี้ย มีหลายกรณีนะครับ แล้วก็มีที่พักใช่ไหม เรื่องบางคนกลัวใช้เน็ตใช้โทรศัพท์จริงๆโทรศัพท์รุ่นไหนที่จับ Wi-Fi ได้ก็เอาไปใช้ได้ครับ รุ่นไหนที่จับ Wi-Fi ได้ก็เอาไปใช้ได้แล้วก็ จะได้ติดต่อกลับมาก่อนเพราะว่าส่วนมากจะใช้เบอร์ถ้าไปเปิดเบอร์จริงๆอ่ะเปิดเบอร์โทรศัพท์ที่เกาหลีมันต้องได้ใบกามาก่อนหรือว่าบัตรประชาชนของเกาหลีเขาก่อนนะครับ บัตรประชาชนของเกาหลีเขาก่อนแล้วจึงจะไปเปิดโทรศัพท์ได้บางครั้งก็เป็นรายเดือนหรือว่าเราจะซื้อซิมแบบเติมเงินก็ได้ไว้โทรกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้โทรศัพท์รุ่นไหนที่ต่อ Wi-Fi ได้จับ Wi-Fi ได้อะ มันก็ใช้ได้แล้วนะเพราะว่าส่วนมากจะโทรเฟซโทรไลน์กันเพราะว่าแต่ละที่ส่วนมากจะมี Wi-Fi ให้ใช้อะนะครับโรงงานแต่ละที่ส่วนมากเขาจะมี Wi-Fi ให้ใช้ยกเว้นแต่ว่าไม่มีจริงๆอ่ะจะต้องไปเปิดเบอร์ใช้อ่ะครับไปเปิดเบอร์ใช้รายเดือน ที่นู่น อันนี้ไม่ได้โฆษณานะฮะเพราะว่าเอาตามที่ประสบการณ์มีจริงๆนะครับที่มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันคงอัปเดตแล้วอะครับเพราะว่าคล้ายๆกับว่าสวัสดิการต่างๆเราก็ต้องตรวจดูได้ในสัญญาจ้างเดี๋ยวจริงๆผมเคยมีคลิปนะครับเกี่ยวกับดูสัญญาจ้างด้วยนะ สัญญาจ้างสามารถดูสถานที่ที่ตั้งโรงงาน หรือว่าจะดูข้อมูลเกี่ยวกับนายจ้างก็ได้นะครับดู อย่างน้อยก็ดูสิทธิประโยชน์ที่เราได้รับนายจ้างว่างานเป็นยังไงงานทำอะไรนะฮะงานทำอะไรงานเป็นยังไงแล้วก็ค่าจ้างเป็นยังไงที่พักมีอะไรบ้างมีอาหารให้ไหมนะฮะอาหารให้เช้าหรือว่าให้เที่ยงอย่างเดียวนะเช้าเย็นเราก็ต้องซื้อกินเองแต่ว่าเขาก็มีชดเชยค่าอาหารให้นะฮะเขาก็มีชดเชยค่าอาหารให้บางที่เขาอาจจะจ่ายแบบรวบมาพร้อมกับเงินเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ย บางที่เขาก็มีอาหารให้เช้ากลางวันเย็นนะฮะส่วนวันหยุดใครอยากเปลี่ยนอาหารก็ทำกินเองอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ อย่างนี้มากกว่าเป็นค่าใช้จ่ายรวมๆแล้วจะอยู่ที่นะครับประมาณสัก 50,000 ถึง 60,000 บาท ตีรวมๆไปเลยที่ 70,000 แล้วกัน นะเผื่อบางคน อย่างน้อยค่าเดินทางนะฮะเกี่ยวกับการสอบการเตรียมตัว ต่างๆอะไรพวกนี้เราจะต้องมีเตรียมตัวด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ไม่อยากให้พลาดก็ ทำงานเก็บเงินสะสมไปเรื่อยๆก่อน นะใครที่จะสมัครจริงๆก็อย่าเพิ่งออกจากงานประจำ มีหรือว่ามีงานอยู่ก็พยายามทำเก็บสะสมไว้ นะเอาเรียนให้แม่นๆเจ๋งๆก่อนแบบ โอเคสอบผ่านแล้วได้รับสัญญาจ้างแล้วอะไรเงี้ยค่อยยื่นใบลาออกก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีงานประจำที่ดีอยู่แล้วก็ทำงานประจำที่ดีอยู่แล้วของเราต่อไปเถอะนะฮะ ใครที่อยากจะทำจริงๆก็ต้องเก็บค่าเครื่องเก็บค่า เงินติดตัวไปเนี่ยสัก 30,000 40,000 ประมาณเนี้ยนะฮะค่าเครื่องค่าตรวจโรคค่า วีซ่าค่าอะไรพวกนี้มันจะได้ใช้อยู่แล้ว มันจะได้ใช้แบบยื่นต่อเนื่องอยู่แล้วไงฮะแต่จริงๆเรื่องของการเรียนการเตรียมตัวบางคนไม่มีเวลาฮะเรียนออนไลน์เอานะฮะในช่องของผมยินดีเลยเรียนได้ทุกคลิปนะฮะเรียนได้ทุกคลิปนะ ก็เรียนออนไลน์ได้ด้วยได้ทดสอบภาษาตัวเองไปด้วยเพราะว่าการเรียนภาคบังคับเรื่องของการสอบภาษาเกาหลีเนี่ยเรา มันไม่บังคับอะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเรียนบางคนเรียนเข้าใจ ก็สามารถไปสอบผ่านก็มีนะครับ บางคนเรียนไม่เข้าใจจำเป็นต้องเข้าเรียนสถาบันมันก็แพงหน่อยแต่อยู่ที่ตอนนี้น่าจะอยู่ ไม่หลุดหมื่นนะฮะ ไม่หลุดหมื่นยกเว้นแต่บางที่ นะครับ บางที่รวมๆกันไม่หลุดหมื่น ประมาณนี้แหละค่าใช้จ่ายก็ไม่อยากให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มก็พยายามติวเองศึกษาเองนะครับ ผมเองก็เปิดคอร์สรวมกลุ่มนะครับให้ได้10คนนั่นแหละก็มาติวได้ผมเก็บไม่แพงนะครับ ผมเก็บไม่แพงคืออยากให้รวมกลุ่มกันมาแต่ติวออนไลน์นะฮะติวออนไลน์ติวผ่านวิดีโอนี่แหละนะครับแต่ก็จะติวผมก็จะทำเอกสารส่งไปให้ก่อนที่จะเข้าห้องเรียนติว เพราะว่าผมเปิดได้แค่2รุ่น2รุ่นกับอีก1คน รุ่นละ10ก็คือ20คนกับอีก1คนนะฮะรุ่นที่ผ่านมาแต่ว่ายังไม่ได้ไปสอบทักษะยังไม่ได้ไปสอบเลยมั้งเพราะว่าเขาติวไว้ก่อนก็มีนะครับอันนี้ก็ มาฝากไว้นะครับเผื่อใครที่สนใจนะครับก็คลิปต่างๆเกี่ยวกับสอนภาษาเกาหลี ก็พยายามทยอยอัพให้บางคนถามหาคลิปเรียนภาษาเกาหลีเบื้องต้นเบสิกเลยก็มีนะอ่ะก็ไม่เป็นไรก็คลิปเก่าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะลบไปแล้วเพราะว่าพื้นที่ มันจำกัดผมก็เลยอยากจะเอาคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมทยอยอัพลงให้นะครับยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยละกันนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะครับสวัสดีครับ